นะครับก็ผมอยู่ที่กรุงมอสโกเอ้ยไม่ใช่ครับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับมาที่รัสเซียนะครับก็มาท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผู้นำนะครับของเราคนหนึ่งนะครับ ที่เขาจะคุยว่า หกสิบ วินาทีกับผลิตภัณฑ์ Successmore นะครับของเขาเนี่ยเขาประทับใจเลยนะครับ ก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับ เจอกับพี่เจี๊ยบแล้วนะครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Здравствуйте ทักทาย
รูเตีย
นะครับผลิตภัณฑ์อะไรครับที่พี่เจี๊ยบประทับใจที่สุดครับ
มากที่สุดของ Successmore นะครับในเรื่องของอาหารเสริมนะครับเรื่องของผิวพรรณนะครับผมก็อายุ สี่สิบ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของผิวพรรณเนี่ยต้องดูแลอย่างดี และวิธีการที่ดูแลง่ายสุดก็คืออาหารเสริมซองเล็กที่ชื่อว่า เอสไอเท็ม ของ Successmore ครับ
อืมครับผม
ทำไมถึงชอบก็เพราะว่ามันอร่อยนะครับพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูแลผิวพรรณง่ายๆ โดยการกินครับก่อนนอนสักหนึ่งซองนะครับหรือช่วงที่ท้องท้องว่างๆเพราะว่ามันเป็นสเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันนะครับแอปเปิ้ลองุ่นบลูเบอร์รี่แล้วก็กุหลาบนะครับ
อ่าครับผม
เพราะว่ามันพกพาสะดวกแล้วก็สามารถกินได้บ่อยอาหารเสริมที่เราไม่ได้กินมันก็ไม่
ครับ ครับ
work ครับ
นี่คือเคล็ดลับของความอ่อนเยาว์วัยของพี่เจี๊ยบอ่านะครับ สตาร์ฟอายุตัวเองมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ใครยังไม่เคยลอง เอส เอ็ม นะครับ สามารถไปลองได้เลยนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ จากรัสเซียครับ